สวัสดีค่ะ อีเวนต์ประจำวันที่ 5 สิงหามาแล้วนะคะ ก็ เป็นอีเวนต์จี้แท้มาสักทีคนบ่นกันแบบนานมากแล้วว่าเมื่อไหร่มึงจะเอามาสักที ไอแบบแปลนคริสตัลเซิร์ฟอื่นเขามีกัน 2-3 เดือนแล้วอะไรอย่างงี้นะคะ ก็ อุปกรณ์เขียนแบบคริสตัลสร้าง 3 อาคาร มีโอกาส 33% นะคะ ไปจุดสตาร์ทนะคะ ก็ ของเก่ามันเท่าไหร่วะ 31 ปะ เดี๋ยวขอดู อ๋อ บูเพิ่มมา 3% เยอะนะ สำหรับเกมนี้ก็ พอมันเพิ่มมา 3% ดูเยอะทันทีเลย หาได้จากการเอา A บวก อะไรก็ได้นะคะ รวมกับ A บวกแปลนคริสตัลก็จะได้เป็น S หรือว่ามีโอกาสได้เป็น A เป็น อ๋อ ไม่ใช่ A บวกธรรมดาบวก A บวกอะไรก็ได้นะคะ ได้แปลนธรรมดา แล้วก็ A บวกคริสตัลบวก A บวกธรรมดา จะได้เป็นแปลนคริสตัล ถูกไหม S นะคะ พูดดูดิ เมื่อเช้าเพิ่งจะได้ธงแห่งผู้ครอบครองนะคะ มีน้องบอก พี่จอยไม่ทำอีเวนต์เลยก็ไม่ได้ค่ะ แล้ว ได้เมื่อเช้ามันก็สายไปแล้วนะคะ กำลังคิดว่า บางคนอาจจะไม่อยากเล่นแบบแปลนก็ได้ ก็มาใช้ธงแห่งผู้ครอบครองก็ได้นะ สำหรับสายบินก็โอเคอยู่ เดี๋ยวดูดี ไหนมีอะไรให้ค้นหาบ้าง แต่เบื่ออีเวนต์จี้แล้วอะ คราวที่แล้วก็จี้ จี้ จี้ ไหนต้องมาหากันดีกว่า A บวก <laughs> ช้างไม้ น้ำตาไหล ช้างไม้ ส่งพรีเมียม โอ้โห นาฬิกา CEO นะคะ มีแต่ A อ่ะ เนี่ยดูดิ ไม่มี A บวกเลย ไม่มีสุ่ม A บวกเลยอ่ะ อ๋อ นี่ไงมาแล้ว ใบโคเวอร์ เดี๋ยวนะ ขอดูอีเวนต์ มีอะไรบ้าง มีสะสมการ์ด สะสม ไอ้นี่ด้วยนะ สะสมการ์ด ใหม่สูงสุดได้ 200 เพชรนะคะ วันที่ 5 ถึง 10 สิงหา อ๋อ สุ่มแปนแตก แปนแตก 3 อันได้ชิ้นส่วนอุปกรณ์เขียนแบบ A แล้ว แปนแตก 5 อันได้สุ่ม S ถึง S บวกสุดฮิต แล้วก็แปนแตก 7 อันได้ที่แห่งแสงเกียรติยศ ส่วนถ้าอยากได้ อุปกรณ์เขียนแบบคริสตัลอันนี้ก็จะ แบบ A บวกที่เอาไปรวมเราได้นะคะ ก็ต้องเอาแปลนแตก ธรรมดา 3 อัน อันนี้แสงพิเศษ A บวก 5 อันนะคะ โอ้โห ทำไมมันยากเย็นขนาดนี้ เราจะลองสุ่มกันสักเท่าไหร่ดี 250 เพชรนะขำๆ ทำไมเอา 250 ก็เอาสัก 300 แล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวเย็นนี้จะได้นะคะ จะได้ทั้งหมด จากไอเนี่ยอันเก่าเนี่ย 300 เพชรนะ มา เดี๋ยวขอดูจี้ก่อน ว่ามีจี้กี่อัน 30 โอเค สุ่มได้ แล้วจะกดออกทำไม โอเค มา โอ้ย มันต้องเป็นคริสตัลแน่นอน โอ้โห กริบเลยค่ะ ไม่ได้กริบธรรมดานะ มันเป็นกริบแบบไม่มีอะไรให้ลุ้นเลยอะ ไม่มีแปลนสักชิ้นเลยนะคะ จะสุ่มต่อดีไหม ไม่มีแปลนแตกเลยอะ ดูดิ น่าเกลียดมาก แม้แต่แปลนแตกแกก็ไม่ให้ฉันหรอ ครัว นี่สุ่มมากี่ครั้งแล้วเนี่ย ไม่มีเลยเนี่ย มาต่อ เฮ้ย ไม่มีจริง อันนี้ครั้งสุดท้ายแล้วนะ พอแล้วนะ เลิกจบ โอ้โห เพิ่งจะได้แปลนแตก A มาใบหนึ่งอะค่ะ แต่คงไม่สุ่มต่อแล้วแหละ เพราะคิดว่ามันไม่โอเค แล้วก็ เดี๋ยว มาสุ่มอันนี้ดีกว่า โอ้โห ช้างมาอีกแล้ว น้ำตาไหล นี่เป็นสี โอ้ย สำหรับใครอยากได้ก็สู้ๆนะคะ เก็บให้ได้แล้วกัน ยอมแพ้ค่ะ คือความรู้สึกว่า ถ้าจะสุ่มให้ได้ นี่คือสุ่มไป300เพชรได้มาอันเดียวอะ300เพชรได้มาอันเดียว ถ้าสมมติว่า300เพชรได้1อันนะคะ การจะ ได้ เอ๊ะ เห็นแวบๆอ๋อ โทริซึมได้ หูย วันนี้ได้อย่างยากอะ ขนาดชนะโทริซึมยังได้แค่ แปนแตก B มาอันเดียวเองอะ โอ้โห เอางี้เดี๋ยวลองคำนวณนะ เราได้แปน A ธรรมดามา1อันนะคะ ถ้าเราอยากจะได้แปน A บวกเราต้องทำยังไง โอ้โห เดี๋ยว ก็คือแปนแตก A มันยังไงรวมยังไงมันก็ไม่ได้ไอ้นี่อยู่แล้วอะ มันก็ไม่ได้พวกนี้อยู่แล้วอะ เพราะถ้าได้มันก็ต้องบอกว่า ถูกไหม เนี่ยดูดิ แปลนแตก แปลนแตก A บวก รวมกับแปลนแตกอะไรก็ได้ ได้ S นะคะ แปลนธรรมดา ต้องเป็นแปลนคริสตัลเท่านั้น แล้วกูจะเอาแปลน A มาทำไมวะ เนี่ยดูแปลน A แปลน A ธรรมดานะ มันไม่ได้อะไรเลยนี่ถูกไหม เนี่ยดู หรือว่าแปลนแตก A ไปรวมกับ แปลนแตก A ก็จะได้เป็นแปลน A บวก อันนี้หรือเปล่า โอ้โห โหดสัตว์อะ กว่าจะได้นะ ยอมอะ เพชรไม่พอหรอก อันนั้น300เพชรที่ผ่านไปก็ถือว่าให้ดูขำๆแล้วกัน ก็เดี๋ยวไปรอรีวิวจากคนอื่นแล้วกันนะคะ <laughs> น้องบอกว่า พี่แซมไม่ทำอีเวนต์เลย โอ้โห อีเวนต์ คือบางอีเวนต์มันก็ไม่ค่อยอยากได้อะ แล้วก็ ไอ อีเวนต์นี้ยิ่งทำไม่ได้เลยค่ะ เพชรไม่พอ คงจะต้องลงทุนแบบ สัก 2-3 พันเพชรหรือเปล่า กว่าจะได้แปลน อันนี้นะคะ แปลนคริสตัลอะ แล้วก็ตามหาไอ้นี่ด้วยนะ พอได้มา ได้แปลนคริสตัลเสร็จแล้วทำอะไรต่อ ก็ต้องไปหาออฟดีๆอีก โห โคตรอำมหิต บอกเลย ไม่รวยจริงอย่าเพิ่งทุ่มนะคะ อาจจะแบบทำใจใช้อันเก่าไปก่อนอะไรอย่างเงี้ย มันก็ไม่ได้ลำบากมาก โอเค งั้นทรายไปละ ทุกคนขอให้ ได้แปลนกันง่ายๆแล้วกันนะคะ เดี๋ยวจะรอดู <laughs> ใครได้แล้วบอกด้วย ไปละ สวัสดีค่ะ